น่าสงสารแม่ไก่ น้ำตาไหลสอนลูก พรุ่งนี้ต้องถูกตาเชือด ต้องล้างเลือดนองลาว ส่วนลูกไก่ ทั้งเจ็ด เหมือนถูกเด็ด ดวงใจ จึงพากันโดดเข้ากองไฟ ตายตามแม่ไก่ดังกล่าว ด้วยอานิสงส์ใจประเสริฐ ลูกไก่ไปเกิด เป็นดาว
ขอรับเรื่องเบื้องหลัง ท่านผู้ฟังโปรดทราบ วาดภาพหิมพานต์ เป็นฉากนิทานคำกลอน หิมาลัยปัจจุบัน แต่ก่อนนั้น เป็นเขต หิมวันตะประเทศ เป็นขอบเขตสิ่งของข้างพระสุเมรุมาตร ชาติไกรลาศคีรี เป็นมหานาที นามว่าสีทันดร เป็นที่อาศัยร่างสด และจะ ตุบททวิบาท ปักษาชาติมฤคมาศ สีหราชกาสร องค์พระศิวะประทับอาจ ยอดไกรลาศคุณเขา อีกทั้งเหล่าเทวฤทธิ์ และเหล่าพิทยาธร เชิงบรรพตมีโพ แม่โคลูกโคอาศัย